สวัสดีครับผมครับกองทุนหมู่บ้านมาอีกแล้วครับผมครับทีนี้กองทุนหมู่บ้านเนี่ยลูกค้าก็เข้ามาหาเอกซาวหลายเจ้ามากพอสมควรครับผมครับทีนี้ที่ผมเจอปัญหาหนึ่งหลายอย่างละเช่น เครื่องเสียงเอาที่นี่ เต็นท์ที่หนึ่งเก้าอี้ที่หนึ่งโต๊ะหนึ่งเครื่องอะไรก็ไม่รู้คนละที่ครับผมครับแต่ทีนี้ผมจะมาบอกข่าวดีครับผมครับสามารถซื้อที่นี่ได้หมดทุกอย่างครับผมออกใบที่นี่ใบเดียวสามารถเบิกเงินได้เลยครับไม่ว่าเป็นทางด้านพวกโต๊ะพวกเต็นท์เก้าอี้ทุกอย่างทางผมจะหาให้หมดครับผมครับอีกหนึ่งอย่างที่ผมจัดสรรให้กับผู้ใหญ่บ้านหลายที่หลายบ้านครับที่เข้ามาครับผมครับทำไมถึงทำแบบนี้ครับผมครับการเบิกเงินหลวงเนี่ยผมก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆครับผมครับเอกสารที่บริษัทมีเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากในการเบิกเงินแต่ละครั้งน่ะแล้วก็ขั้นตอนการเบิกเนี่ยต้องเป็นไปตามกฎหมายทุกอย่างนะครับผมครับแล้วทีนี้ทำไมผมถึงเอามารวมที่นี่ที่เดียวเพราะว่าต้องการให้แต่ละบ้านเนี่ยเบิกเงินง่ายครับผมครับไม่ใช่ว่าเครื่องเสียงร้านนี้เต็นท์ร้านนั้นโต๊ะร้านนั้นครับเห็นไหมครับสามสี่บิลครับไปเบิกมันหลายอย่างทีนี้ผมเลยมีความคิดจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในบิลที่บริษัทผมเลยก็สามารถเบิกเงินได้เลยครับผมครับแล้วปีนี้มีหลายอย่างมากที่ลูกค้าเข้ามาหนึ่งละบางคนก็เอาแต่เครื่องเสียงครับก็มีเครื่องเสียงให้บางคนเอาเครื่องเสียงด้วยก็มีเต็นท์ก็มีโต๊ะก็มีเครื่องบดหมูก็มีเหมือนกันครับบางคนเอาแต่หอใจข่าวก็มีบางคนเอาทั้งเครื่องเสียงแล้วก็มีหอใจข่าวด้วยแล้วก็มีเต็นท์ไปด้วยเห็นไหมครับหลายโครงการมากสำหรับที่เข้ามาหาผมตอนนี้ครับผมครับผมก็พยายามคัดสรรครับหลายๆโครงการเข้ามาเพื่อทำการตอบโจทย์ให้แต่ละหมู่บ้านครับผมครับแล้วก็เครื่องเสียงเอกซาวเนี่ยมันดีไงหลายท่านรู้ไหมครับหนึ่งละรู้เลยว่าผลิตที่ไหนครับผมทำที่ไหนครับนี่สำคัญมาก service ที่ไหนอ่ะเนี่ยตรงนี้ครับ service เนี่ยก็อยู่ที่บริษัทผมทั้งหมดว่าเป็นทางด้าน power พังดอกขาดอะไรเนี่ยบริษัทก็มีที่ซ่อมมีที่ service ทั้งหมดครับผมครับประชารัฐเนี่ยที่ผมทำมาเนี่ยก็ถือว่าหลายปีมาพอสมควรครับบางชุดเนี่ยสี่ห้าปีตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ครับทำไมถึงใช้อยู่ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทีมซ่อมอะไรมีครบทุกอย่างครับผมครับขายไม่ยากครับผมครับสำคัญที่สุดคืองาน service ครับถือว่าสำคัญมากครับผมเพราะว่าเครื่องเสียงประชารัฐหรือเครื่องเสียงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเครื่องเสียงหมู่บ้านเนี่ย หลายมือมากครับเป็นทุกคนครับ หมุนนั่นหมุนนี่เป็นทุกคนเนี่ยเป็นจุดหลักที่สำคัญมากครับผมครับแล้วก็มีหลายชุดบางอย่างบ้านเนี่ยที่มีรถอีแตนอยู่แล้วนะครับผมครับอยากได้ขึ้นเครื่องเสียงเนี่ยก็มีมาหลายหมู่บ้านก็สามารถขี่อีแตนมาให้แล้วก็สามารถติดตั้งระบบเสียงให้ด้วยแล้วก็มีเครื่องปั่นด้วยอะไรครบทุกอย่างในจุดนั้นบางบ้านครับมีแล้วเห็นไหมครับก็สามารถเอามาให้ผมขึ้นเครื่องเสียงได้เหมือนกันบางบ้านมีเครื่องเสียงอยู่แล้วอยากอัปเดตอยากเพิ่มก็สามารถเข้ามานี่ให้ผมเพิ่มได้เหมือนกันครับเรื่องเอกสารครับการเบิกเงินครับเรามีประสบการณ์ทุกอย่างด้วยเป็นทางด้านกพสามสิบกพบริษัทถือว่ามีครบทุกอย่างสำหรับตรงนี้ครับสามารถนำเอกสารไปเบิกเงินได้เลยครับถือว่าผมให้สำคัญมากในการเบิกเงินครับเพราะว่าเอกสารเนี่ยหลายตัวมากครับผมก็จะเบิกเงินเป็นขั้นเป็นตอนของหลวงออกมาได้ครับผมครับโอเคครับผู้ใหญ่บ้านท่านใดที่สนใจครับหรือมีโครงการอะไรเนี่ยก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่บริษัทนี้ได้ครับไม่ว่าเป็นเรื่องโต๊ะเรื่องเครื่องเสียงครับหรืออะไรก็ช่างอุปกรณ์อื่นเนี่ยผมก็พยายามหามาให้อยู่ในบิลเดียวให้ได้ครับผมครับโอเคก็ฝากไว้ครับสำหรับโครงการประชารัฐแต่ละหมู่บ้านครับกับบริษัทเอกซาวชัยภูมิจำกัดครับผมคุณครับผม